ในสถานการณ์ปัจจุบันที่โลกพันผวนอยู่ตลอดเวลาทุกคนกำลังประสบปัญหารุมเร้ารอบด้านจนทำให้ท้อแท้เบื่อหนายสับสนในชีวิตหมดกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปในภาวะเช่นนี้นะหากมีใครสักคนที่เข้าใจ และคอยให้กำลังใจเราก็คงจะรู้สึกดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงน่ะใครสักคนที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆดังนั้นบุคคลที่จะให้กำลังใจเราได้ดีที่สุดก็คือตัวของเราเองอย่าไปคิดว่าปัญหานั้นเป็นปัญหา พราทุกปัญหานั้นล้วนไม่ีวิธีแก้ไขฉะนั้นปัญหาจึงมีไว้ให้แก้ไม่ใช่มีไว้ให้กลุ่มขอเพียงเราน่ะเดินออกจากปัญหาแล้วทำจิตใจให้สงบเดี๋ยวเราก็จะพบทางออกพะเรารู้จักคำว่าหยุดชีวิตเราก็จะพบความสุขมากกว่าที่เราเป็นอยู่ ดจหยุดนิ่งจะทำให้เราพบทางสว่างจะนำพาเราไปสู่ความอิสระเสรีเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ได้เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะคือพระนิพพานพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าตรัสไว้ในจุลชนกชาดกว่าวายเมเทวะปุริโส น,นนิพพินไทยยะปันดิโตบุรุษผู้เป็นบัณฑิตไม่ควรท้อถอยควรมุ่งหมายจนกว่าจะประสบความสำเร็จอัทยาศัยของพระบรมโพธิสัตว์ที่น่าศึกษายอย่างหนึ่งก็คือเมื่อท่านตัดสินใจทำอะไรแล้วจะไม่ย่อท้อหากไม่สำเร็จก็เป็นไม่เลิกลา ท่านจะไม่ตามใจกิเลสเพราะรู้ว่ากิเลสคือสิ่งที่ชักจูงใจให้ตกต่ำต้องเวียนวนอยู่ในมหาสมุทรแห่งทุกข์ในสังสารวัฏไม่สามารถข้ามขึ้นสู่ฝั่งพระนิพพานได้เพราะฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงสั่งสอนให้พุทธสาวกมีความเพียรไม่ลดละ เพราะคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรถ้าหากย่อหย่อนเสร็จแล้วความสําเร็จที่ตั้งเอาไว้ก็จะกลายออกไปแม้กระทั่งการสั่งสมบุญก็ต้องมีความเพียรมีใจจดจอ่อไม่ย่อท้อเมื่อเจออุปสรรคอุปสรรคนอกจากจะแปลว่า สิ่งที่ขวางกัน้นการทำความดีของเราแล้วน,นักปราชญ์ยังให้ในยยะอีกในหนึ่งว่าอุปสรรคแปลว่าเข้าใกล้สวรรค์ใกล้ความสุขและความสำเร็จดังนั้นเมื่อพบเจออุปสรรคก็ให้ดีใจเถิดว่าเราใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้ เราก็มารับฟังเรื่องราวของมหาทุกตะผู้ไม่ย่อท้อในการทำความดีกันต่อเมื่อวานนี้หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่มหาทุกตะเสียใจที่ผู้นำบุญโมต่สารวนจนหลงลืมทำให้มหาทุกตะไม่ได้พระไปฉันที่บ้าน แต่ผู้นำบุญก็ชี้ทางสว่างให้ว่าท่านจะพึ่งท้อแท้ใจไปเลยละบรมศาสดาทรงเป็นผู้อนุเคราะห์คนยากคนจนขอให้ท่านไปนิม,มนต์พุทธองค์ให้ไปสเสวยที่บ้านเถิดในวันนั้นละบรมศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลก ในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นมหาทุกตะก็มาได้ขายพระญาณทรงทราบว่ามหาทุกตะคิดจะเลี้ยงพระจึงได้ตั้งใจทำงานรับจ้างเพื่อจะเอามาทำบุญแต่ว่ามหาทุกตะจะไม่ได้เลี้ยงพระเนื่องจากคนที่มาบอกบุญ ลืมแบ่งพระให้มีแต่ราตถาคตเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของมหาทุกตะในครั้งนี้บ่อทรงเห็นเช่นนั้นแล้วก็ทรงทำสรีรกิจแต่เช้าตรู่แล้วเสด็จกระสู่พระคันธกุฎีประทับนั่งรอคอยเวลาที่จะสงเคราะห์มหาทุกตะฝ่ายมหาทุกตะ เมื่อได้รับคำแนะนำแล้วกูมุ่งหน้าไปสู่พระคันธกุดีซึ่งมีทั้งพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมทั้งเหล่ามหาเศรษฐีทั้งหลายที่กำลังรอคอยรับบาตรจากพระบรมาศาสดาทุกท่านต่างก็พูดห้ามปรามมหาทุกขตาว่า เวลานี้นะี่ยไม่ใช่เวลามาขออาหารเจ้าจึงออกไปเสกกรเพราะที่ผ่านมาเคยเห็นแต่มารอคอยรับอาหารที่เหลือจากพระที่ท่านฉันเสร็จมหาธุกตาตอบว่าข้าพระองไม่ได้มาขออาหารแต่มาเพื่อถวายบังคมพระบรมศาสดาตัางหาก ว่าแล้วก็ซบศีรษะลงที่ธรณีพระคันไดกดีกราบทูลเสียงดังว่าผู้ที่ยากจนกว่าข้าพระองค์ในพระนครน,นี้นะไม่มีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะขอพระผู้เป็นนาถะของโลกทรงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์ขอทรงสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์เถิด ธรรมดาของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็จะทรงอนุเคราะห์ชนทุกชั้นโดยพระมหากรุณาธิคุณโลกจึงทรงรับอาราธนาและกับประทานบาทแก่มหาทุกตกะมหาทุกตกะ,ะรับบาทด้วยความดีใจเสมือนหนึ่งได้มหาสมบัติจักรพรรดิน้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสอง ด้วยความปราบรื้มปีติยินดีแม้พระราชามหาหมัดจะอ้อนวอนขอบาทหรือต่อรองขอซื้อบาทรด้วยราคาเป็นแสนเขาก็ไม่ยอมขายเพราะมหาทุกตะนมีปัญญาเห็นว่าบุญท่านนั้นที่จะเป็นสมบัติติดตัวไปได้ทั้งในภพนี้ และพบบึ้งหน้าเขาจึงไม่ยอมยกบุญนี้ให้แก่ใครเพราะบุญใหญ่นี้นะี่ะไม่ใช่ของสาธารณะสำหรับคนทั่วไปจึงตอบปฏิเสธว่าสิ่งที่ก้ปพเจ้าปรารถนาที่สุดในเวลานี้คือบุญทรัพย์สมบัติแม้อำมากองท่าบุเขา พระเจ้าก็ไม่ต้องการเมื่อมหาทุกตะไม่บาตรกับใครใครๆก็ไม่สามารถมายื้อแย่งอาบาตท,ที่พระบรมศาสดาทรงประทานให้ได้ฝ่ายพระเจ้าแผ่นดินทรงดำริว่ามหาทุกตะแม้ถูกเขาเอาทรัพย์มาลอกก็ไม่ให้บาตรของพระบรมศาสดาช่างมีใจเด็ดเดี่ยวจริงหนอ ถ้าอย่างไรในเวลามหาทุกตะถะถวายทายธรรมเสร็จเราค่อยทูลนิม,มนต์พระบรมศาสดาไปรับพระตาหารที่พระราชมนเทียนที่หลังก็ได้วันแล้วก็ชักชวนกันตามสเสด็จพระบรมศาสดาไปที่บ้านของมหาทุกตะะฝ่ายเท้าสะกะเทวราช ัานจัดอาหารเรียบร้อยแล้วก็ปูอาสนะอันสมควรสำหรับพระบรมศาสดามหาทุกตะในมนลพระบรมศาสดาสเสด็จเข้าไปข้างในปกติบ้านของมหาทุกตะจะหลังเล็กและต่ำมากถ้าหากไม่ก้มลงก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แต่สำหรับพุทธองค์แล้ว เราไม่ต้องก้มก็เสด็จเข้าไปได้ประตูจะขยายใหญ่ออกเองนี่ก็เป็นผลแห่งมหาทารรมบาร,รมีที่พระุทธเจ้าทั้งหลายได้ถวายไว้ดีแล้วและเป็นผลแห่งการแสดงความนอบน้อมต่อบุคคลผู้ควรกราบไหว้บูชาฉะนั้นพบชาตินี้จึงไม่มีใครหรือสิ่งใด จะใใ้พระองค์ต้องกลมทิษะให้อีกต่อไปเมื่อพระบรมศาสดาประทับนั่งแล้วท้าวสักกะก็ได้เปิดข้าวยาคูและพะตาหารกลิ่นอาหารเหมือนกับสุธาโพธของเหล่าเทวดากลิ่นหอมหวนยวนใจได้ตลบไปทั่วทั้งพระนครพระราชาทรงตรวจดูข้าวยาคู และอาหารของมหาทุกขตาแล้วก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจกราบทูลพระผู้มียาภาคชาว่าข้าแต่พระองค์ุเจริญหม่อมชั้นคิดว่าไทยธรรมของมหาทุกขตะจะเป็นอย่างไรจรึงตามมาดูครั้นเห็นแล้วก็ให้รู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งเพราะหม่อมฉันไม่เคยเห็นอาหารที่เลิศอย่างนี้ ที่ไหนมาก่อนเลยพระเจ้าค่ะเมื่อสนทนาเสร็จแล้วก็กราบทูลลาเสด็จกับพระราชนเทียนมหาทุกตะและภรรยาพร้อมด้วยเท้าสักกะต่างก็ได้ก,กุลีกุจอถวายอาหารหวานคาวน้ำดื่มน้ำล้างประหัรด,ด้วยความเรื่อมใส่เมื่อพระบรมศาสดาทรงเสวยพัตตาหารเสร็จแล้ว ก็สงนนโมทนานในกุศลุจิตศรัทธาของมหาทุกตะใจนั้นก็เสด็จลุกจากสนนะเพื่อกลับพระวิหารเรื่อนทรงบอกให้มหาทุกตะรับบาตรแล้วตามทรงพระบรมศาสดามหาทุกตะก็รีบเข้าไปประคองบาตรตามเสด็จด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่ครั้งนี้ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็คงต้องมาติดตามฟังในครั้งต่อไปนะจ๊ะสําหรับวันนี้หลวงพ่อก็มีข้อคิดเล็กๆในน้อยมาฝากลูกๆว่าถ้าเรานะ่ะตั้งใจทําความดีอะไรแล้วเนะี่เราต้องทําให้สําเร็จอย่าเพิ่งไปย่อท้อชีวิตจะดูมีคุณค่าและงดงามเมื่อก้าวข้ามอุปสรรค ปัญหาหรือุปสรรคที่เกิดขึ้นจะอยู่กับเรานะไม่นานไม่ช้าก็จะจากไปขอเพียงเราจะไปยอมแพ้ยอดนักสร้างบารมีทั้งหลายในการก่อนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้กระเพาะท่านจริงช่วงสร้างบารมีในยุคที่ลำบากลำบากนี่แหละและ้วกระแสบุญจะส่งผลแรงในช่วงนั้น เนื่องจากเป็นสิ่งที่ทำได้ยากดังนั้นผู้ที่ทำได้ต้องมีกำลังใจสูงส่งเมื่อสามารถทำได้ก็จะเกิดมหาปิติส่งผลในกระแสทานแห่งบุญที่สอดละเอียดซ้อนลงมาในกลางกายมีกำลังแรงมากเป็นพิเศษจนสามารถเล็กผันชีวิตของผู้นั้น ให้ประสบความสำเร็จได้และได้ดียิ่งกว่าใครๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นสู้ต่อไปนะจ๊ะสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะสู้จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมกันทุกๆคนในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิธรรมกายเจดีมณีอนันต์จกรวานอำนวยสุขทุกสถานราบนิ สุขแห่งธรรมมาเธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนารวมกันสถา